กราบสวัสดีค่ะ วันนี้กิจกรรม Bonus Pass เข้ามาให้เราได้ปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับกิจกรรมนี้มีด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบห้า วันก็คือมีไปจนถึงประมาณวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะสำหรับการปลดล็อก Bonus Pass หรือว่า บี พี เนี่ย ราคาจะขึ้นอยู่กับว่าเราปลดล็อกของรางวัล อาร์ พี ใน rate เท่าไหร่ อย่างของพี่เนี่ยปลดล็อกไปแบบ Elite Pass Plus นะคะ หรือว่าแพ็คใหญ่ การปลดล็อกของ บี พี เนี่ยก็จะอยู่ที่เลเวลหนึ่งถึงสามสิบ ราคา สามร้อยสิบห้า ยู ซี ส่วนเลเวลที่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยสิบ ก็จะราคา หกร้อยสามสิบ ยู ซี และสำหรับใครที่ปลดล็อกไปแบบ Elite Pass นะคะ หรือว่าแพ็คเล็ก ราคาปลดล็อกเลเวลหนึ่งถึงสามสิบ ของ บี พี ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้า ยู ซี ส่วนเลเวลหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสิบ ก็จะราคาอยู่ที่ แปดร้อยสิบ ยู ซี นั่นเอง และนอกเหนือจากนั้นสำหรับใครที่ยังไม่ได้ปลดล็อกของรางวัล อาร์ พี นะคะ ก็สามารถกดซื้อ Bonus Pass ได้เลย ราคาก็จะอยู่ที่เต็มๆเลยนะคะ เลเวลหนึ่งถึงสามสิบ ราคา สี่ร้อยห้าสิบ ยู ซี เลเวลหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสิบ ราคาจะอยู่ที่ เก้าร้อย ยู ซี และก็จะมีสำหรับแพ็คที่ซื้อพ่วงนะคะ ก็จะอยู่แพ็คสุดท้ายเลย ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ยู ซี ก็สามารถอ่านรายละเอียดกันได้นะคะ ในการรับของรางวัลนะคะ หลังจากที่เราปลดล็อกแล้ว ไม่ใช่ว่าเราจะได้รับทุกเลเวลทุกรางวัลเลยนะ เราจะต้องไปทำภารกิจเหมือนกับของรางวัล อาร์ พี เช่นกันนะคะ หนึ่งร้อย แต้มหรือว่า หนึ่งร้อย คะแนนต่อหนึ่งเลเวลนั่นเอง ก่อนจะไปปลดล็อก บี พี สำหรับใครที่ยังไม่ได้ปลดล็อกของรางวัล อาร์ พี พี่ขอถามก่อน ตอนนี้เลเวลที่เท่าไหร่กันแล้ว ใครที่เลเวลไปสูงๆแล้วนะคะ พี่ขอแนะนำให้กลับไปปลดล็อกของรางวัล อาร์ พี กันก่อน เพราะว่าเมื่อเราปลดล็อกเนี่ย เหมือนเราได้ฟรีนะ ของรางวัลตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงหนึ่งร้อย คือเป็นอะไรที่คุ้มมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกของรางวัลแฟชั่น หรือไอเทม พวกเศษท้าย พวกสีสเปรย์ หรือว่าของรางวัลอื่นๆเนี่ย คือคุ้ม คุ้มจะจัดเลย แถมเลเวลคอลเลกชันที่ได้เนี่ย ประมาณ หนึ่งร้อย กว่าคะแนนนะคะ ถ้าจะปลดล็อกก็แนะนำให้ปลดล็อกแบบ สามร้อยหกสิบ ยู ซี นะคะ ก็คือปลดล็อกทีละ ห้าสิบ เลเวลนะ แล้วก็ ยู ซี ที่เราเอาไปปลดล็อกเราก็จะได้รับคืนมานะคะ เราก็นำส่วนนั้นมาทบกับที่เหลือ เอาไปปลดล็อกของรางวัล บี พี อีก ขอแนะนำร้าน Gas Top Up บริการเติมเกม PUBG Mobile และเกมอื่นๆอีกเพียบ ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี การันตีด้วยผู้ใช้ สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ติดตามข่าวสารได้ที่ทางเพจ Gas Top Up สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ แอท Gas Top Up อย่าลืมแอดด้วยนะคะ มาต่อกันที่ของรางวัล บี พี กันบ้าง เมื่อทำการปลดล็อกก็จะได้รับของรางวัลเลเวลหนึ่งเป็นชุดน่ารักสวยๆแบบนี้เลย เป็นชุดสีขาวนะคะ มีหนึ่งชิ้น เป็นชุดเซ็ตชุดกับผม อันนี้คือเป็นชุดเดียวกัน สามารถใส่หัวหรือว่าใส่ผมกับชุดอื่นได้นะคะ ในส่วนของชุดนั้นจะมีแค่หนึ่งชุดนะคะ แต่สามารถทำการสลับสีได้ ไอตัวการ์ดที่สลับสีเนี่ยจะอยู่ที่เลเวลแปดสิบ ใครอยากได้สองสีนะคะ จะต้องทำการปลดล็อกของเลเวลหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสิบเท่านั้นนะ แล้วก็จะมีพวกของรางวัลอื่นๆทุกเลเวลรวมไปถึงของกล่องแฟชั่นนะคะ กล่องนี้เนี่ยสามารถเลือกรับได้หนึ่งชิ้น ก็จะเป็นเซตเหมือนก่อนก่อนหน้านี้เลย เซตเดียวกันเลย แล้วก็รวมไปถึงของรางวัลอื่นๆนะทุกคน เลเวลสิบสามแกนเครื่องยนต์เนี่ย อันนี้จะบอกว่าซื้อปลดล็อกแล้วก็มาถึงแค่เลเวลสิบสามก็คุ้มแล้ว เพราะว่าไอ้แกนเนี่ยราคาอยู่ที่สี่ร้อยกว่า ยู ซี เลยนะ ก็จะเป็นแกนที่สำหรับเอาไปอัปเกรดพวก skin รถต่างๆนะคะ ถ้าเลเวลที่สิบห้ามาพร้อมกับเศษท้าย skin หมวกยี่สิบนะคะ อืม เยอะเลย สำหรับเลเวลสามสิบก็เลือกรับได้หนึ่งชิ้นนะคะ ใครที่ซื้อถึงแค่แบบแพ็คอันแรกนะ หรือว่าแพ็คเล็กเนี่ย ก็จะได้ถึงเลเวลสามสิบเท่านั้น เลือกรับของอัปเกรดได้หนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็ชิ้นที่เหลืออีกหนึ่งชิ้น ก็สามารถไปรับได้ที่เลเวลหกสิบนะ ไม่สามารถกดรับซ้ำกันได้นะคะ skin กระเป๋าเลเวลสี่สิบนะ skin หมวกกับ skin กระเป๋านี่คือเป็นเซตเดียวกันสวยมาก มีดาบนะ เลเวลหกสิบ อย่างที่บอกนะคะ รับหนึ่งชิ้น ส่วนกล่องอันนี้เนี่ยจะเป็นแพ็คสุ่มนะคะ สุ่มรับได้หนึ่งชิ้น ก็จะมีแกน มีสีสเปรย์ มีเศษท้าย แล้วก็มีท้ายนะคะ ส่วนมากก็จะได้สีสเปรย์ <laughs> กล่องนี้น่าจะมีประมาณสิบกล่องได้นะคะ นอกจากนั้นก็จะเป็นเงิน G ล้วนๆเลย เงิน G ก็สามารถนำไปแลกหรือว่าไปซื้อของได้นะคะ ของรางวัลพวกนี้นะอย่างที่กล่าวมานะคะ ราคาไม่ถึงพัน ยู ซี ด้วยซ้ำนะ ในการปลดล็อกก็ไปทำภารกิจเอานะคะ ปลดล็อกในแต่ละรางวัล เดี๋ยวพี่ก็จะทำการซื้อเลยแล้วกันนะคะ ก็จะเป็นซื้อตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสิบ ของพี่ก็อย่างที่บอก หกร้อยสามสิบ ยู ซี เท่านั้น เมื่อรับปุ๊บปลดล็อกปั๊บนะคะ เลเวลก็จะพุ่งไปนู่นเลย ยี่สิบห้า ก็จะได้รับของรางวัลตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงยี่สิบห้านะคะ เลือกผมอื่นๆใส่กับชุดได้นะคะ วันนี้วันวาเลนไทน์เนาะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะ ใส่แบบแต่งชุดหวานๆหน่อยละกัน นี่เป็นไง <laughs> แล้วก็มีท่าด้วยลืมไปเลย ท่านะ เป็นท่าส่งจุ๊บนะคะ จุ๊บ น่ารักมาก ยังไงก็อย่าลืมนะคะปลดล็อกของรางวัล บี พี กันด้วยนะ คุ้มจัด เกือบลืมไปเลยนะคะ วันนี้มีกิจกรรม Pre-order ของ Ultimate Set นะคะ กดซื้อล่วงหน้านะ เป็นคูปองส่วนลด สองร้อยสิบหก UC อันนี้ก็จะสามารถสุ่มได้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะ ยังไม่มา รออีกไม่กี่วัน แล้วก็แลกเปลี่ยนของอัญมณีนะคะ หนึ่งต่อหนึ่งชิ้น แลกได้สูงสุด สาม ชิ้น แล้วก็อีก สาม ชิ้นเนี่ยนำเศษอัญมณี สี่สิบ ชิ้น แลกได้อีก หนึ่ง ชิ้นนะคะ ก็คือรวมทั้งหมด หก ชิ้นเลย สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ มีข้อสงสัย คอมเมนต์สอบถามได้เลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย